การไหว้เป็นการทักทาย และเป็นการแสดงความเคารพแบบไทย การแสดงความเคารพมีหลายลักษณะ เช่น การไหว้ การกราบ การคำนับ การถวายความเคารพ การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยประนมมือทั้งสอง ยกขึ้นจรดใบหน้า แบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียสถาน ปูชนียบุคคล ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือไหว้ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อแม่ ครูอาจารย์ โดยประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือไหว้ ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือ หน้าผาก มือและข้อศอกทั้งสอง และเข่าทั้งสอง ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิงนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สาม ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน และแขนทั้งสองข้างแนบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลง ให้หน้าผากจรดระหว่างมือทั้งสอง ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม การกราบผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนมในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ การส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่ ชายถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย พร้อมกับค้อมตัวลงเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้ง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของเดินเข้าไปให้ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวลงเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ยกมือขึ้นไหว้ในขณะที่ย่อตัวอยู่ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ การรับสิ่งของจากผู้ใหญ่ ชายเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ค้อมตัวลงยกมือขึ้นไหว้ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย ค้อมตัวเล็กน้อย พร้อมกับยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยออกพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ค้อมตัวลงยกมือขึ้นไหว้ หรือถอยเท้าย่อตัวไหว้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัว ยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ วิธีเดินตามหลังพระภิกษุสงฆ์ การเดินตามหลังพระภิกษุสงฆ์นี้ เป็นกิริยาอาการแสดงความเคารพแก่พระภิกษุสงฆ์อย่างหนึ่ง ซึ่งชาวพุทธชายหญิงนิยมปฏิบัติสืบกันมา มีวิธีปฏิบัติดังนี้ เดินตามไปเบื้องหลังของพระภิกษุสงฆ์ โดยให้เยื้องไปทางซ้ายของท่าน เว้นระยะห่างจากท่านประมาณ สองสาม ก้าว เดินตามท่านไปด้วยกิริยาอาการสำรวมเรียบร้อย ขณะเดินตามท่านอยู่ไม่นิยมแสดงความเคารพผู้อื่น ไม่นิยมพูดคุย ทักทายปราศัยกับผู้อื่น วิธีปฏิบัติเมื่อเดินสวนทางกับพระภิกษุสงฆ์ ถ้าคฤหัสถ์ชายหญิงเดินสวนทางกับพระภิกษุสงฆ์ นิยมปฏิบัติดังนี้ หลีกเข้าชิดข้างทางด้านซ้ายมือของพระภิกษุสงฆ์ ยืนตรง มือทั้งสองห้อยประสานไว้ข้างหน้า หันหน้ามาทางท่าน เมื่อพระภิกษุสงฆ์เดินผ่านมาถึงเฉพาะหน้า นิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้ ตามควรแก่กาลเทศะและบุคคล ถ้าท่านพูดด้วย นิยมประนมมือพูดกับท่าน ถ้าท่านมิได้พูดด้วย เมื่อยกมือไหว้แล้วก็ลดมือลงห้อยประสานกันไว้ข้างหน้า มองดูท่านจนกว่าจะผ่านเลยไป จึงเดินไปตามปกติ